สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด วันนี้ผมอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการครับนี่พามาดูด้านหลังครับ TOYOTA REVO SmartCab นะครับเป็นตัว J นะ นี่มีติดตั้งแคริบอยทึบด้านหลังด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ TOYOTA REVO ครับ ตัว Smart Cab นะแคปเปิดได้ครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลครับเกียร์ธรรมดานะ นี่ผมพาดูห้องเครื่องก่อนเลย นะนี่ห้องเครื่องครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็เลอะๆหน่อยนะ น็อตฝากระโปรงนะครับน็อตฝากระโปรงหน้านะยังไม่มีรอย ขยับเลยนะนี่ทั้งสองฝั่งเลยครับนะ ตัวคาน เดิมๆนะครับรูกลมนะ ตัวหนังสือ ชัดเจนครับนี่ เห็นไหมฮะ LR ครับ เดิมครับนี่แผ่นเพจ เรียบๆเลยครับนะสวยๆเลย หม้อน้ำสติกเกอร์ยังอยู่นะครับนี่ ฝาบน นี่สติกเกอร์ตัวนี้ก็ยังอยู่นะ สติกเกอร์ รองการกระแทกก็ยังอยู่ครับ นะ เป็นรุ่น J นะครับนี่ กันชนสีดำครับนะ ตัวรถสีขาวนะเป็นทูโทนครับ ล้อเป็นล้อกระทะครับ เป็นรถใช้งานครับผมนะ รถยนต์หมดสัญญาเช่าครับสีขาว นี่เป็นตัว Smart Cab นะครับ แคปเปิดได้นะครับนี่ โอ้โหแน่นๆเลยครับนี่ยังไม่เคยถอดเลย นะเดิมๆแน่นอน นี่น็อตแก้ม รถยังไม่มีรอยขยับเลยครับนะ เดี๋ยวผมให้ดูสำเนาเล่มนะครับ รถยนต์เป็นปี 2018 นะครับจดทะเบียน 2561 ครับเครื่องยนต์ 2.4 นะดีเซลครับ150แรงม้า เจ้าของลำดับที่ 1 ครับ นี่ เล่มลง จดทะเบียนเรียบร้อยนะครับกระบะบรรทุกมีหลังคา ปิด นี่มีหลังคานะปิดด้านข้าง ครับ ลงเล่มเรียบร้อย ด้านหลังติดตั้งแคลิบอยนะครับ เป็นแคลิบอยแบบทึบนะ นี่ ด้านบนแคลิบอยมี ตีเสริมขึ้นมานะเอาไว้วางของได้ครับ นี่ด้านในครับ มี liner ให้แล้วนะ ติดตั้งแคลิบอยให้ด้วยนะครับ นี่ฝาท้ายครับ เดิมๆนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยอาร์คนะ รถใช้งานนะครับ เลขไมล์ครับ 289,254 กิโลเมตรนะ เลขไมล์เยอะหน่อยนะครับรถใช้งานนะ กุญแจครับนี่ กุญแจเป็นรีโมท1ดอกนะครับ มีดอกเดียวนะ เกียร์ ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดครับ ระบบ แอร์ครับ วิทยุ ผมเปิดไฟนิดนึง นี่ฮะ เห็นไหมภายในเป็นเบาะผ้าครับสีดำนะ เป็นเบาะผ้าสีดำครับ ก็ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะเลอะหน่อยครับนี่พวกนี้มีคราบ ก็ เมื่อมีการซื้อขายแล้วนะครับเราทำความสะอาดให้นะเบาะเราขัดให้ครับ ด้านนอก ขัดให้ห้องเครื่องเราสะอาดให้ทั้งหมดเลยครับทั้งคันนะ นี่แคปครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ น็อตแก้มขวาครับ ไม่มีรอยขยับเลยครับรถเดิมๆ แป๊บนึงฮะ ตัวนี้ ล็อกเทคครับนะ คันนี้มีล็อกเทคให้ด้วย พวกนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ เมื่อมีการซื้อขายแล้วเราทำความสะอาดลอกสติกเกอร์ให้ทั้งหมดนะก็คือรถจะเป็นสีขาวเลยนะครับ ทำความสะอาดให้ใหม่ครับทั้งหมดเลยลอกสติกเกอร์ให้ครับห้องเครื่อง ฉีดให้ใหม่หมดนะครับทำความสะอาดทั้งคัน รถเดิมๆเลยนะครับคันนี้เดิมๆเลย ไมล์ลึกหน่อยนะครับแต่ก็ถ้าเอาไปใช้งานก็คุ้มอยู่ครับนะ ประมาณนี้นะครับผมครับผมสำหรับรถยนต์นะครับคันนี้นะ จอดอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ใครสะดวกก็แวะเข้ามาชมรถก่อนก็ได้นะครับ หรือติดต่อที่เบอร์นะครับ 0835496696 ติดต่อเซลปิ๊กนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับก็ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ ประมาณ 5,300 ราวๆเนี้ยนะครับ 5,000 ต้นๆครับนะ น่าใช้มากๆเลยครับรถเดิมๆด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ